อร่อยมาก
เชฟคะ เมนูนี้น่ากินมากเลยอ่ะ
อ๋ออันนี้มันกล้วยทอดฟิลิปปินส์
อยากกินมากเลยอ่ะทำให้กินหน่อย
อ่ะได้จัดให้รอแป๊บ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe ให้เราด้วยนะครับ เนย น้ำตาลทรายแดง น้ำเลมอน เราจะเคี่ยวน้ำตาลจนเหนียวเลยนะครับให้สังเกตฟองที่ขึ้นมานะตอนนี้ฟองยังเป็นฟองใหญ่ๆอยู่นะครับเดี๋ยวเรารอจนกว่าฟองเขาจะเป็นฟองละเอียดนะครับก็แสดงว่าซอสที่เราเคี่ยวเนี่ยเหนียวดีแล้ว ถ้าละเอียดแบบนี้นะครับก็ใส่ตัวปอเปี๊ยะกล้วยของเราไปได้เลย จากนั้นนะครับใส่งาขาวลงไป เป็นงาขาวคั่วนะครับ เรียบร้อยปิดเตาครับ อร่อยมาก
เชฟ ทำเสร็จแล้วทำไมไม่เรียกอ่ะ
กำลังฟินเลย
อืม
เป็นไงอร่อยไหม
อร่อยมาก
คือมันมีความกรอบนอกนุ่มในแล้วก็มันมีหวานหวานเปรี้ยวๆซอสของเขาอร่อยดี
หอมคาราเมลอ่ะ
อืม
พิลาทิสสิบชั่วโมงเลยนะพวกเนี้ยอร่อย
เดี๋ยวไปคำนวณต้นทุนให้ดูนะครับท้ายคลิปนี้เรามาคำนวณต้นทุนของกล้วยทอดฟิลิปปินส์กันหน่อยนะครับเราทำกล้วยทอดหลายเมนูมากเลยนะไม่ว่าจะกล้วยทอดเวียดนามกล้วยทอดกัมพูชากล้วยแขกไทยนะครับมารอบนี้นะครับเป็นกล้วยทอดฟิลิปปินส์ปอเปี๊ยะผมใช้เป็นปอเปี๊ยะแบบปอเปี๊ยะสดนะครับเป็นแผ่นปอเปี๊ยะ homemade อะไรประมาณนี้นะครับก็แล้วแต่พื้นที่ราคาอาจจะไม่เท่ากันกล้วยที่ผมใช้เป็นกล้วยน้ำว้าแนะนำนิดนึงครับกล้วยน้ำว้าเนี่ยถ้าเกิดสมมติอยากให้ได้รสหวานแนะนำว่าให้ใช้กล้วยค่อนข้างสุกถ้าใช้กล้วยห่ามมันจะออกติดเปรี้ยวนิดนึงนะครับแต่ว่าด้วยรสชาติของเมนูเนี้ยมันจะมีน้ำซอสเคลือบที่มีความหวานเปรี้ยวอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดได้ไส้กล้วยที่มีความหวานเนี่ยรสชาติจะค่อนข้างลงตัววัตถุดิบทุกตัวผมก็ใส่ค่ายิวไปครับค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้ใส่ปริมาณที่ใช้นะครับก็สำหรับตารางนี้ผมคำนวณก กลมๆนะผมใช้กล้วยห้าลูกหนึ่งลูกเนี่ยก็ผ่าได้สี่ส่วนนะก็ได้ประมาณสี่ชิ้นก็ใช้แผ่นปอเปี๊ยะยี่สิบแผ่นหลังจากที่คำนวณมาแล้วนะยี่สิบชิ้นนะครับเวลาเราขายเราอาจจะขายเป็นชุดชุดละสี่ชิ้นก็ได้ขายง่ายหน่อยนะครับก็ได้ทั้งหมดห้าชุดนะต้นทุนทั้งหมดเนี่ยสำหรับห้าชุดนี้นะยี่สิบชิ้นเนี่ยต้นทุนทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่แปดสิบหกบาทยี่สิบสามสตางค์ต้นทุนต่อชุดเนี่ยก็สิบเจ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์สมมุติว่าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขายราคาที่เหมาะสมต่อการขายเนี่ยจะอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดบาทสี่สิบแปดสตางค์ผมขายชุดละหกสิบบาทก็จะได้กำไรสี่สิบสองบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์เมนูนี้นะยังไม่เห็นที่ไหนขายลองทำดูครับนะทำเป็นเจ้าแรกๆเนี่ยแล้วก็โพสต์ลงใน TikTok นะรับรองเลยว่ากำไรดีแน่นอน